วิธีการเปลี่ยน แผง istop นะครับ ขั้นตอนแรก จะมีน็อตตรงนี้หมุนออกได้เลย แกะยางตัวนี้ออก ก็ ดึงตัวนี้ ดึงขึ้น เอาตัวนี้ออกนะครับ แบบนี้ จะเจอน็อตนี่ตัวหนึ่งเป็นเบอร์สิบ ก็ ไขเบอร์สิบออกเลย มือข้างเดียวอาจไม่ถนัด โอเค เสร็จแล้วดึงเลยนะครับ มันจะเป็นแค่คลิปล็อกเฉยๆเนี่ยครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วครับ มันก็จะมีพวกกิ๊บพวกนี้ ดันเข้าได้เลย ไล่ๆดูนะครับ จะมีกิ๊บแบบนี้แหละ